สวัสดีครับ ศักแล Channel ก็มาแหมแล้วยามแลงเนาะ วันนี้ศักแลจะตำน้ำพริกจิ้นหมูครับผมหอมๆเหมาะๆเนาะ ซอยหอมป้อมใส่ กินข้าวเจ้าเหมาะ บรรยากาศบดๆมืดๆครับ ฝนที่จะตกเนาะในเวียงนะ ทางบ้าน FC เป็นได้พ่องก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ ในเวียงนี่เริ่มจะตกแล้วเมื่อคืนนี้ถ้าจะตกครับผม มืดขนาด เข้าหนาวแล้วเนาะ ไปครับ ไม่ต้องสนใจอย่างฝนตกก็ปล่อยมันตกไป ไปตั้งเมนูของเราเนาะ ไปครับ ไปพอกัน แม่พริกคั่วพริกจีเขาเนาะหอมแดงคั่วครับผมคั่วไปละ นี่จะเป็นหมูบดครับผมจากแลลาบไปละข่าจะขายเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต้มครับ ต้มแล้วเรามาตำเนาะเป็นตำพริกจิ้นหมูครับผม นะต้นหอมผักป้อมเรา5 บาทงามขนาด ซื้อบ้านอย่างดีละซื้อกาด10 บาทกันเด้อ อัปเกรดขนาดเงินเดือนก็บ่ขึ้นขึ้นน้อย ของกาดขึ้นบึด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  นี่ครับ ไปครับมาดูวิธีทำกัน อันนี้ศักแลซื้อหมูตีนมาเนาะตะกี้ไปพอหมูบดในร้านบะหมี่ครับก็เลยซื้อหมูตีนมาลาบคนเดียวเนาะ จะตามน้ำพริกจิ้นหมูให้พอครับวันนี้ไปดูกันครับผม เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้ว ช่วงนี้มืดเวยครับ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เอามาข่างใส่ครับผม ตามด้วยน้ำเนาะ น้ำเราจะใส่มันที่พอละ ขาจะใครครับผมใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อยเนาะ เกลือลงไปนิดหนึ่ง ตามด้วยจิ้นหมูครับที่เราลาบไว้เนาะ ใส่ลงไปครับ ต้มไว้ด้วยกันเลย หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ รอหม้อเขาเดือดก่อนครับ จิ้นหมูเขาสุกก่อนเนาะ นี่ ศักแลจะเร่งแก๊สไปก่อน ปิดฝาครับ มาครับ ระหว่างเรารอจิ้นหมูเขาสุกเนาะ เรามาซอยต้นหอมผักป้อมก่อนครับผม ไป ซอยกันเลยครับ ซอยไว้บ่หื้อมันเสียเวลาเนาะ นี่ มาครับ ซอยเรียบร้อยครับ ก็ใส่ไว้ในถ้วยครับเนาะ บ่หื้อมันเสียเวลาครับ พริกของเรา เราก็จะตำไว้เลยครับผม นี่ ศักแลจี่ไว้ละ มีกระเทียม หอมแดง พริกแต้เนาะ ใส่ลงไปครับ ตำ ตำลงไปให้มันละเหลวครับผม โอ้ กะตะอี้ก็หอมขนาดละ แค่เราตำพริกแต้มันก็หอมแล้วครับ ตำน้ำพริกจิ้นหมูครับวันนี้ หอมๆ สูตรศักแลเนาะ นี่ ได้เงี่ยงก็พอนี่ครับ เวลาตำเนาะ เวลามันเริ่มมืดละ นี่ คือ FC ได้ผ่อชัดๆ เนาะ นะ ตำออกมาพอดีเลย เราจะใส่กะปิครับผม กะปิของกิ๋นเมืองเฮานี่มันต้องขาดบ่ได้เนาะ ใส่ลงไปสักแป๊บ ใส่กะปิเรียบร้อยครับ ตำแหมรอบ ให้มันนัวๆ เนาะ โอ้ สะเด็นออกเบอร์ๆ นี่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะรอจิ๊นเฮาสุกต้มเนาะ ตี้เฮาต้มไว้สุกแล้วเฮามาต๋ำด้วยกั๋นครับ ไป เดี๋ยวมารอดูกั๋น มาครับ มาเปิดผ่อหม้อแก๋งเฮาก่อนเนาะ นี่ จิ้นหมูเฮาก็สุกแล้วครับ ปิดแก๊สก่อน นะ สุกเป๋นตี้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะเอามาต๋ำกั๋นเนาะ เดี๋ยวศักแลจะตักใส่ถ้วยก่อนครับ จะข่ายนี่ต้มแล้วเฮาจะบ่เอาแล้วเด้อ เติกหม้อเนาะ มาครับ ตักใส่ถ้วยกั๋น มา ประมาณนี้นะครับผม มา เดี๋ยวเราเอาไปต๋ำครับผม ใส่ในครกกั๋นเนาะ ต๋ำครับ มาครับ นี่ ใส่ลงไป ใส่ในครก แล้วเอามาต๋ำครับผม ต๋ำสูนกับพริกตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้เนาะ นี่ ต๋ำน้ำพริกจิ้นหมูก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋น ปลุบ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 เนาะ ต่อไปครับ ใส่น้ำปลาแดกเนาะ น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำแหบ้านเฮาเนาะ ใส่ลงไป ประมาณนี้พอ ต๋ำแหมกำครับ ง่ายๆ เนี่ยกิ๋น บ่ต้องรุงรังนัก เรียบร้อย นะแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยครับผม ตักใส่ถ้วยนี่ ตำน้ำพริกจิ้นหมูครับ สูตรศักแลเนาะ นะ ประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อกำเนาะ จะเอามันฮ้อนๆหรือว่าเอาโซ่ในหม้อกำครับผมไปพอกันครับ นะครับก่อนอื่นก็มาเปิดแก๊สกันก่อนเนาะ นะ แห้งลงไป ตามด้วยจิ้นหมูที่เราตามไว้ครับผมใส่ลงไปเนาะ มันก็จะเป็นน้ำพริกล่องแรงล่องแรงครับ นะประมาณนี้ เนาะ น้ำลงโคกครับใส่ลงไปหน่อย ต่อไปจะปรุงรสครับผม ผงชูรสครับ นี่ รสดีลงไปหน่อย พอ เปลืองไม่ต้องใส่น้ำ จะได้มันถึงลำอยู่แล้วนี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ เหมาะ แล้วก็มาจีมครับ รสชาติขมขื่น นะเวลามันเดือดแล้ว เนี่ยเหมาะขนาด เราก็จะใส่มะนาวหน่อยหนึ่งเนาะ ตัดลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมผักป้อมที่เราซอยไว้ครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่อีกก็จบแล้วครับผม สุดยอดมาวิน หอมขนาดครับ ตำน้ำพริกจิ้นหมูครับผม กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ นะ เดี๋ยวศักแลจะจีมมาผ่อมลองก่อนเนาะ อื้อหือ คลิปนี้ขอจบกันอีกก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามศักแลเนาะ ขอบคุณครับ